ช่วงนี้พวกเราสองคนนะครับ BankBlue ออกเดินทางไปเที่ยวถ่ายรูปบ่อยขึ้นมากๆเลยนะ และเห็นว่าเดี๋ยวจะเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวปลายปีกันแล้วด้วยนะครับ เลยมีการไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มต่างๆ ที่จำเป็นนะ เข้ามาใช้งานในการท่องเที่ยวถ่ายรูปของผมให้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น และที่สำคัญปลอดภัยด้วย ผมเลยอยากที่จะทำคลิปป้ายยานี้นะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์พกพากล้อง และก็อุปกรณ์การเดินทางต่างๆของผมให้เพื่อนๆกัน ก่อนจะไปรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BankBlue ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย มาพูดถึงชิ้นแรกที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็ป้ายยาเพื่อนๆกันเลยนะครับ คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยผมใช้งานบ่อยและก็ชอบมากนะครับ นั่นก็คือ Cuff ของทาง Peak Design นะครับ เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยผมใช้กล้อง compact บ่อยมาก หรือว่าจะเป็นกล้องฟิล์มต่างๆก็ด้วย คือจะบอกว่าตัว Cuff นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นสีใหม่ด้วยนะ ชื่อสีว่า Coyote เป็นสีน้ำตาลแบบสวยหรูดูแพงพรีเมียมแบบเรียบหรูมากๆเลยนะครับ ใช้งานกับกล้องของผมเนี่ยก็ดูดีขึ้นมาทันที มีขนาดเล็กนะครับ รัดให้กระชับข้อมือได้สะดวก และอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบเลยนะครับสำหรับทาง Peak Design เนี่ยคือการเชื่อมต่อตัวสายต่างๆ เข้ากับ Anchor Link ได้ไว และยังรับน้ำหนักได้เยอะอีกด้วยนะ อย่าง Cuff ตัวนี้นะครับรับน้ำหนักได้ถึง 90 กิโลกรัมสบายๆ ก็คือไม่ต้องกลัวตกหล่นเลย เพราะเรายังสามารถปรับสายของ Cuff เนี่ยได้ยาวถึง 26 เซนติเมตรจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเราก็สามารถรัดเข้ากับข้อมือของเราได้หมดเลย ถึงแม้ว่าจะเห็นสาย Cuff เนี่ยเป็นเส้นเล็กแค่นี้นะครับยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มีและใช้งานได้จริงเลย คือเราสามารถเก็บสายพันรอบข้อมือเราได้แบบนี้เลยนะ ด้วยแถบแม่เหล็กง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก และพร้อมใช้งานเชื่อมต่อกับ Anchor Link ได้สะดวก และเป็น accessory ระหว่างที่ถอดออกจากกันได้อีกด้วยนะ ก็พันข้อมือไปแบบนี้เลย ตอนที่สายคล้องคอกันบ้างนะครับ จะบอกว่าผมมีตัว Slide Lite สีดำนะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวที่ใช้มานานมากแล้วนะครับ เป็นตัวที่ผมใช้กับกล้องตัวใหญ่ของผมเนี่ยได้อย่างสบาย ไม่บาดคอ และยังใช้กับทุกการเคลื่อนไหวของผมเนี่ยได้อย่างทนทานแข็งแรงนะครับ เวลาที่เราสะพายกล้องแบบสลิงอ่ะแบบเฉียงๆแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเหวี่ยงมาถ่ายรูปได้ไวอีกด้วยนะ แต่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยจะเป็นแบบ Leash นะครับ เป็นสายคล้องคอที่มีขนาดเล็กลงมาอีกแบบนี้นะ เป็นสีใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นสีขาวโอจิ คือผมเนี่ยจัดมาพร้อมกับตัว Cuff ตัวนี้เลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกเนี่ยช่วงนี้ผมใช้กับกล้อง compact บ่อย เลยอยากให้เป็นสีเดียวกันไง เพราะเวลาที่เราสลับใช้งานเชื่อมต่อ Anchor Link จาก Cuff คล้องมือมาเป็น Leash ไว้คล้องคอเนี่ยก็จะได้เรียบหรูพรีเมียมเหมือนกัน ไม่โดดออกจากกันได้นะสำหรับสาย Leash แบบนี้นะครับก็จะเหมาะกับกล้องที่มีขนาดเล็กนะ เพราะด้วยขนาดของตัวสายเนี่ยถ้าถามว่ารับน้ำหนักได้เยอะไหมนะครับก็จะบอกเลยว่า Anchor Link 1 ตัวนะครับของเขาเนี่ยรับได้ 90 กิโลกรัมแต่ผมคิดว่ามันคงแปลกๆนะถ้าเราใช้กล้องตัวใหญ่กับสายที่มีขนาดเล็กแบบนี้เนี่ยและอาจจะทำให้จุดที่เรารับน้ำหนักบนร่างกายอยู่บนคอบ่าไหล่ของเราเนี่ยรับน้ำหนักอยู่จุดเดียว ก็อาจจะทำให้มีอาการบาดเจ็บได้นะครับ ไม่ มีการกระจายตัวออกไปเหมือนแบบตัวสไลด์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด หรือว่าตัว Slide Lite ที่ผมมีใช้สีดำแบบนี้อยู่แล้วก็ตามนะแต่ตัว Leash นี้นะครับก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่พิเศษเลย คือเราสามารถปรับสายให้มันสั้นได้ยาวได้เร็วมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เราสอดนิ้วเข้าไปบริเวณตรงที่เป็นหนังสีดำตรงนี้นะครับ ดันออกจากตัวเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความยาวของสายได้ยาวสุดถึง 145 เซนติเมตรเลยนะครับ และดึงเข้าหาตัวเนี่ยก็จะเป็นการทำให้สายสั้นกระชับได้สั้นสุดนะครับอยู่ที่ 82 เซนติเมตรต่างกับตัว Slide Lite ที่ผมมีคือต้องดึงสลักด้านนี้ออกแล้วก็ปรับอีกทีนะครับ ที่พิเศษเลยนะครับสำหรับสายคล้องคอของทาง Peak Design ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี Anchor Mount แบบนี้นะครับมาให้เราใช้งานติดใส่ที่เพจขาตั้งกล้อง หรือต้องตูดกล้องของเรานะครับ แล้วใช้ Anchor Link เนี่ยมาเมาส์ใช้งานเข้าด้วยกัน ก็จะทำให้เราเวลาที่สะพายกล้องเป็นแบบสลิงนะครับ หน้ากล้องก็จะทิ่มลงที่พื้นได้นะ แต่ถ้าหากเราเชื่อมต่อแบบปกตินะครับ หูกล้องซ้ายขวาเนี่ยกล้องหน้าเลนส์ของเรานะครับ ก็จะตั้งตรงขึ้นมาเล็งไปทางด้านหน้าได้แบบนี้นะครับ ใครที่ถนัดใช้แบบไหนกันบ้างนะครับ มาบอกผมในคอมเมนต์กันได้นะอ้อเกือบลืมไปนะครับสำหรับสาย Leash คือถ้าเพื่อนๆมีกระเป๋า Peak Design Field Pouch หรือ Tech Pouch นะครับ ก็สามารถเอาไปติดตั้งเปลี่ยนสายปกติที่เขาให้มาเนี่ยให้เป็นสาย Leash แบบนี้ได้เหมือนกันนะ และอีกอย่างเลยคือสาย Leash และก็ Slide Lite เนี่ยเวลาเราถอดออกมานะครับ มันสามารถม้วนเก็บพกพา แล้วก็ให้พร้อมใช้งานได้ง่ายแบบนี้ด้วยนะ ถัดมานะครับเรามาดูอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่ดีมาก แล้วก็เป็นเจ้าแรกๆเลยนะครับ ที่มีการทำ Camera Clip แบบนี้นะครับ ออกมาให้พวกเราได้ใช้งานกัน คือ Capture ตัวนี้นะครับ เป็นตัว V3 แล้วด้วยนะ มันช่วยให้ผมนะครับ สามารถพกพากล้องได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราเดินทางถ่ายรูปถ่าย Vlog ต่างๆนะครับ คือผมสามารถติดตัว plate ที่เขาให้มาเนี่ยกับกล้องที่ผมพาไปเที่ยวเดินทางเนี่ยอยู่ตลอดได้เลยนะครับ และเอาตัว Capture หลักตัวนี้นะครับ ไปคลิปเข้ากับตัวสายสะพายกล้องของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น backpack กระเป๋าสะพายสลิง คาดอกคาดเอว หรือกระเป๋าที่มีช่องสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ตัว Capture หนีบได้หมดเลย แล้วถ้าเราเอากล้องที่มีการติด plate ตัวนี้นะครับ ไว้กับกล้องของเราแล้วเนี่ย ก็เอามาเสียบติดตั้งเข้ากับตัว Capture แบบนี้ได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะตกหล่นหรือว่าอ่อนแอจะแตกหักไหมด้วยนะครับ เพราะว่าวัสดุของตัว Capture V3 ตัวนี้เนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมแข็งแรงทนทาน กันน้ำแล้วก็กันสนิมได้ด้วยนะ ผิวสัมผัสเนี่ยคือดีมากรู้สึกได้เลยว่ามันพรีเมียมมากนะครับ และยังรับน้ำหนักได้ถึง 90 กิโลกรัม สามารถติดตั้งแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้หลากหลายเลยนะ ใครที่เป็นสายลุยนะครับ ก็เอากล้อง action มาสลับติดตั้งได้ใช้งานแบบนี้ได้สะดวกเลยเนาะ เพราะว่าตัว Capture ของเขานะมีตัวปุ่มกดปลดล็อก plate แบบ Quick Release แบบนี้ได้ง่ายเลย ใช้งานกับกล้องทุกประเภท หรือทุกกระเป๋า หรือแม้กระทั่งเข็มขัดเราก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะ นอกจากนี้นะครับ ใครที่มีขาตั้งกล้องพกพาเดินทางไปด้วยนะ จะบอกว่าเราสามารถใช้ plate ตัวนี้นะครับของทาง Peak Design เขาเนี่ยติดกับตัวกล้องของเราเนี่ยไว้ตัวเดียว แล้วก็เอามาใช้ติดกับขาตั้งกล้องสลับได้อย่างสะดวกง่าย ๆเลยนะ ของชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะมาป้ายยาเพื่อนๆกันเลยนะครับ คือกระเป๋ารุ่นนี้ผมชอบมาก ถูกใจทั้งขนาดรูปทรง สีฟังก์ชันการใช้งาน และวัสดุที่ทาง Peak Design นะครับเขาเลือกใช้กับกระเป๋า Everyday Sling V2 ตัวนี้นะครับเขามีให้เลือก 3 ขนาด คือเป็นแบบ 3 ลิตร 6 ลิตร และก็ตัว 10 ลิตรนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยมองว่าตัว 10 ลิตรเนี่ยมันก็ใหญ่ไป ตัว 3 ลิตรนะครับ มันก็เล็กไป ผมเลยเลือกตัว 6 ลิตรมานะครับ คิดว่ากำลังพอดีพอดี และก็พอใช้จริงเนี่ย จะบอกเลยว่าใช้งานได้ตอบโจทย์ สมกับคำว่า everyday ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ไหนๆ วันสบายๆของผมเนี่ยพกพาง่ายๆ เดินห้างเที่ยวคาเฟ่นะครับ พวกกล้องฟิล์มคอมแพคพกพาฟิล์มกระเป๋าตังค์ power bank เนี่ยก็สบาย หรือจะเป็นวันทำงานนะครับก็พกพาสมุดโน้ตหรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตขนาด 11 นิ้วก็สามารถใส่เข้าไปได้นะ หรือวันที่ผมออกไปเที่ยว Vlog ต่างจังหวัดอย่าง Gimbal Camera ไมค์ Wireless กล้อง Action ก็อุปกรณ์อื่นๆอีกเนี่ยก็พอดีพาไปได้ครบนะครับ หรือจะเป็นวันที่แบบจริงจังอะกล้อง mirrorless ตัวใหญ่บวกเลนส์กับเลนส์อีกหนึ่งตัว พร้อมอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปในตัว Everyday Sling 6 ลิตรตัวนี้ได้สบายเลย นอกจากนี้นะครับ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้ลุยได้สนุกนะครับ เพราะว่าวัสดุด้านนอกของเขาเนี่ยเป็นไนลอน นอกจากจะเป็นแบบรีไซเคิลรักโลกแล้วใช่ไหมยังทนทานได้ทุกสภาพอากาศเลยด้วยนะ และยังกันน้ำได้ระดับหนึ่งอีกด้วย มีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี black ดำนะ ash เทานะครับ แล้วก็Midnight สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ผมเลือกน้ำเงินแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันเท่เรียบหรูและเข้ากับการแต่งตัวของผมได้เลยอะและการที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ สีสันแบบนี้เนี่ยมันทำให้ดูแบบไม่เป็นกระเป๋ากล้องจนเกินไป มันทำให้แบบมีความ casual บ้างนะครับ แต่งตัวง่ายๆ เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้อย่างสบายนะครับ แถมตัวซิปของเขานะครับก็แข็งแรงใช้งานได้ไหลลื่นไม่สะดุดกันน้ำอีกด้วยเนาะ และยังสามารถเอาหูซิปนะครับมาสอดเข้ากับตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันการขโมยเปิดซิปต่างๆ ได้อีกด้วยนะ และด้านในตัวกระเป๋าของเขานะครับเรายังสามารถเปิดหยิบใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้โดยไม่ต้องที่จะกลัวหล่นคว่ำออกมาเลยเนาะ และมีตัวแบ่ง Flex Fold นะครับที่เราสามารถยืดหยุ่นแบ่งพื้นที่กระเป๋าของเราให้เหมาะกับการเอาออกไปใช้งานในแต่ละสถานการณ์ได้อย่างเต็มที่นะครับ ตัว Flex Fold นะครับสามารถพับลงมาแบ่งพื้นที่บนล่างแบบนี้ได้สะดวกอีกด้วยนะ แล้วใครเคยเป็นไหมนะครับเวลาที่เราใช้กระเป๋าคาดอกคาดเอวมาเป็นแบบสลิงแบบนี้เนี่ยแล้วพวกสายสะพายที่เราปรับไว้ให้มันสั้นกระชับรัดตัว มันจะคลายออกจนเป็นสายยาวอะ่ะ ผมใช้แบบนั้นเนี่ย มันหงุดหงิดมาก เพราะว่ามันตัวกล้องมันมีน้ำหนักไง มันก็จะแบบจากสั้นก็จะคลายมาเป็นยาว แต่Peak Design ตัวนี้นะครับ นอกจากจะมีข้อต่อที่รองรับทุกการเคลื่อนไหวของเราได้อย่างสบายแล้วนะ สายก็ไม่บาดคออีกด้วยเนี่ย ผมยังสามารถปรับให้ยาวสั้นได้สะดวก แล้วก็ล็อกไว้ได้ถึงแม้ว่าจะมีน้ำหนักแค่ไหนเนี่ยสายก็ไม่คลายยาวออกอีกด้วยนะ และเราสามารถเก็บปลายสายไม่ให้เกะกะ เพียงแค่เราเอาปลายสายนะครับ สอดเข้าไปที่ช่องที่ทางด้านหลังของกระเป๋าตรงนี้ได้อีกด้วย แถมมีหูหิ้วตรงนี้นะครับทำให้เราถือจับกระเป๋าได้สะดวกหลากหลาย กว่าเพียงแค่การจับสายสะพายนะ และใครที่อยากพาขาตั้งกล้องออกไปถ่ายรูปด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งจะพกน้ำขวดใหญ่ เสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งร่มนะครับ กระเป๋าตัวนี้ยังมีสายรัดให้เราใช้งานรัดของต่างๆ ได้อย่างสะดวก จะล็อกแบบ 2 ฝั่ง หรือล็อกแบบไขว้เนี่ยก็สามารถปรับให้หลวมหรือกระชับเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะ นอกจากนี้นะครับใครที่ถนัดสะพายด้านตัวกระเป๋าเนี่ยให้อยู่ฝั่งซ้ายแบบของผมเนี่ยถ้าแรกเริ่มที่เราซื้อมาเนี่ยเวลาปรับสายต่างๆเนี่ยมันจะไม่สะดวกเอาซะเลยนะครับเหมือนเวลาที่แบบคนทั่วไปที่จะอาจจะสะพายกระเป๋าอยู่ทางด้านขวาของตัวเราเนาะแต่เราก็สามารถถอดสลับฝั่งของสายมาเปลี่ยนใช้งานได้อีกด้วยนะ เรียกได้ว่าคิดมาให้ทุกคนไม่ว่าจะถนัดซ้ายหรือขวาเนี่ยก็ใช้งานได้ทุกคนจริงๆ ก็ป้ายยาเพื่อนๆประมาณนี้นะครับสำหรับกระเป๋าแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ผมเลือกใช้ของทาง Peak Design จะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ผมชอบด้วยความที่เขาคิดฟังก์ชันต่างๆ มาตอบโจทย์คนใช้งานจริงอย่างเราๆได้อะให้มี Quality of Life ในการเดินทางพกพากล้องในรูปแบบไลฟ์สไตล์ต่างๆของเราได้อย่างดีดูแบบมีความพิถีพิถันในการออกแบบ และที่ผมชอบเลยคือความที่มี Ecosystem ของเขาอะการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของ Peak Design Anchor Link ต่างๆ Plate ต่างๆเนี่ยจากตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ seamless อะคือเราสามารถใช้งานแบบต่อเนื่องได้โดยที่ไม่สะดุดสะดวกเป็นระเบียบแล้วก็ยังมีความแบบปลอดภัยเชื่อใจได้อะผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับที่ถ่ายรูปทุกคนเนี่ยต้องมี Peak Design อย่างน้อย 1 ชิ้นแล้วนะ เพื่อนๆมีอุปกรณ์ของ Peak Design ชิ้นไหนกันบ้างนะครับ มาคอมเมนต์ป้ายยาผมกลับได้ด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์ของ Peak Design นะครับ และกำลังมองหาอุปกรณ์เดินทางดีๆ ตอบโจทย์แบรนด์ระดับโลกแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อแล้วก็ทดลองใช้งานกันได้ที่ Intrendmall เลยนะครับ ที่ถือว่าเป็นคลังแสงของคนชอบเที่ยวลุยเดินทางต่างๆเลยนะ ที่นี่นะครับมีสินค้าครบทุกฟังก์ชัน ทุกแบรนด์ระดับโลกรวมไว้ที่เดียวเลย หรือจากตัวแทนจำหน่ายของทาง Intrendmall อีกมากมายก็ได้เช่นกัน ผมใส่ลิงก์รายละเอียดไว้ให้ใน description ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ สายคล้องมือรุ่น Cuff นะครับราคาอยู่ที่ 1,600 บาท ราคาของสายคล้องคอรุ่น Leash นะครับอยู่ที่ 2,100 บาท ส่วนสายคล้องคอ Slide Lite สีดำของผมนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ 2,800 บาทสำหรับตัว Capture V3 นะครับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 3,500 บาท และราคากระเป๋า Everyday Sling V2 ตัว 6 ลิตรที่ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับก็อยู่ที่ 5,400 บาทนะครับก็ลองไปเลือกสีเลือกซื้อรุ่นที่ชอบกันได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็รับยา Peak Design จากผมไปได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BankBlue ไว้ให้ด้วยนะครับและเราจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ